คนขับรถคนนี้คุณลุงอายุ 73 ครับ เมื่อกี้ผมจอดนอนฝั่งนู้นนะ แกเดินมาปลุก แกบอกว่าแกไม่อยากถอยโดนรถผม บอกให้ผมย้ายมาจอดฝั่งนี้นะ นี่เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วครับ คุณลุงเพิ่งมาถึง จะมา drop ตู้แล้วเอาอีกหางหนึ่งลงไปรับอีกงานครับ 73 ครับ ยังทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่เลยนะ ลูกเต้าก็โตหมดแล้ว เกษียณได้แล้ว แต่แกไม่เกษียณ อยากทำงานอยู่ ดูดิ ขยันมากอะเที่ยงคืนกว่ายังไม่หลับไม่นอนนะ drop ตู้เสร็จพ่วงอีกหางหนึ่ง วิ่งลงไปรับอีกงานหนึ่งพรุ่งนี้ 73 ครับ สุดยอดเลย คุณยายอยู่ที่บ้านนะ แกว่าอีกพักหนึ่งมั้งแกจะเกษียณ ไม่รู้ว่าปีไหนแหละ บ้านช่องก็มีลอยตัวมาแล้วนะ แต่ก็ยังทำงานอยู่ครับ แกมองหาแผ่นปูนครับ เพื่อที่จะ drop ขาช้างให้ลงตรงแผ่นปูน ส่องให้แกว่าให้สัญญาณมือแกตรงแล้ว สุดยอดขยันเลย ผมอายุขนาดนี้ไม่รู้ผมจะแข็งแรงทำได้เหมือนแกหรือเปล่านะ ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่าเราอะ <laughs> ดูดิยังทำงานนะขึ้นลงอะไรไง อายุ 73เที่ยงคืนกว่ายังไม่นอน แกต้องใส่เครื่องช่วยฟังด้วยนะ แกถามผมเมื่อกี้ ได้ยินเสียงลมออกจากถุงยังบอกได้ยินแล้ว เพราะว่าแผ่นหน้าวัวแกรถแกต่ำนะครับ เป็นรถลากตู้แห้ง แกแค่ไปลากงานพวกนี้มาทิ้งไว้ แต่รถแกไม่มีปั๊มลมไว้ลงของ แกก็เลยต้องเอาขาตั้งลงเยอะๆหน่อย เพราะว่าอีกคันหนึ่งแผ่นหน้าวัวสูงครับ ผมพูดผิดทุกคน ผมเพิ่งถามคุณลุงเมื่อกี้ คุณลุงเพิ่งอายุ 74 เมื่อ 2 วันที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วครับ 74 เพิ่งผ่านการตรวจสุขภาพ คุณหมอบอกว่าโอเค เพราะลุงมีเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับหรืออะไรนะ ต้องตรวจสุขภาพทุกปีนะครับ แล้วก็ตรวจเรื่องเบาหวาน แต่ว่าหมอบอกลุงโอเค ก็ยังทำงานได้นะ พวกผมโดยปกติพวกเราธรรมดาจะตรวจทุก 2 ปีครั้งครับ แต่คุณลุงต้องตรวจทุกปีนะ 74 ทุกคนยังทำงานอยู่ ภรรยาลุงแกก็บอกว่าทำงานต้องให้พกหาเสื้อที่มีกระเป๋าหน้า พกโทรศัพท์ไว้ตลอดเผื่อเวลาขึ้นไปหลัง เฟรมรถหรืออะไรงี้ร่วงหรือบาดเจ็บจะได้โทรหาแจ้งได้ เที่ยงคืนกว่าแกจะพ่วงหางอีกแล้วแกจะวิ่งลงไปที่รับของอีก300โลครับคิดว่าแกน่าจะถึงตี 3ถึงตี 4วันนี้ ยังทำงานแบบสุดยอดจริงนะ ขับรถบรรทุกมาไม่รู้กี่สิบแล้วนี่ 40-50 ปีแล้วเหรอ เป็นทหารเรือเก่าครับทหารเรืออเมริกัน สุดยอดเลย ยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะหมอบอกยังโอเคตรวจสุขภาพผ่านนะอ้าวลุงนี่สุดยอดจริง แฮตาแกก็ นี่แหละ <laughs> ไม่มีไฟนะผมก็ช่วยแกดู น่าภูมิใจจริงๆ บอกเมื่อก่อนสูงเท่าไหร่ไม่รู้ทุกวันนี้ความสูงลดลงนะเจ็บกระดูกหลังแกบอก <laughs> หลังเริ่มงอแล้วอะต้องใส่เครื่องช่วยฟังแล้วหูแกเริ่มไม่ดีแล้ว แต่ว่ายังแข็งแรงมากๆนะอายุขนาดนี้ทำงานอย่างนี้ได้ทุกคนเนี่ย ถือว่าแบบสุดยอดมากๆครับ ไปหานอนเรา